ละครสั้นเรื่อง ฟ้าต้องได้เป็นแอร์นะ ใครคนไหนที่ขอละครสั้น FC เรามานั้นเดี๋ยวเราก็จะทยอยทำให้นะคะรอคิวหน่อยนะ แต่ถ้าเกิดชื่อเรื่องมันดันซ้ำกับเรื่องที่เราเคยทำไปแล้วนั้น เราก็ขออนุญาตไม่ทำซ้ำนะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันนะ งั้นไปรับชมกันเลยค่ะ แต่ว่านี่มันก็ 8:30 แล้วนะ ได้เวลาที่ฟ้าก็ต้องไปร้องเพลงได้สักทีบุ้ยสวัสดีเจ้าบุ๋มบอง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  อ้าวหมาเห่าอย่างนี้แล้วเนี่ย เฮ้ยหมาบ้านฉันเนี่ยเห่าบ้องบ้องบ้านอื่นเห่าห้องห้องแปลกดีเหมือนกันนะ เตรียมของเสร็จแล้วฟ้าก็ต้องรีบขึ้นรถเสร็จแล้วก็ไปร้องเพลงเลยนะ นั่นไงมาผิดทางไม่เป็นไรคนอย่างฟ้าเนี่ยก็ต้องขี่ไปทางนี้อยู่แล้วโอ้ยร้องเพลงข้ามเวลาดีกว่า ถ้าฟ้าเอ้ยอ้าวเลี้ยวมาผิด เขาไม่ได้มาร้องเพลงอยู่ตรงนี้นะคนละที่เร็ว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 รีบเลี้ยวไปอะจุยขี่ไปอย่างเร็วเลย คนอย่างฟ้าเนี่ยก็ต้องได้เป็นแอร์อยู่แล้ว แต่ฟ้าอยากเป็นคนร้องเพลงนะไม่ใช่แอร์น่ะแอร์ที่ไม่ได้ติดอยู่ในบ้านนะตัวที่ปล่อยพลังความเย็นออกมาน่ะ แต่ที่รู้ๆรถฟ้าเนี่ยดูสิบุบหมดแล้วเนี่ยไม่ใช่บุบนะอันนั้นมันชื่อหมาฟ้าเอง โอเคมาถึงแล้วอ้าวอยู่ไหนล่ะเนี่ยอ๋ออยู่ตรงนั้นไงเดี๋ยวจอดอยู่ตรงนี้ดีกว่าอะจืบ จอดเสร็จแล้วไปดีกว่าแท้แดนโห นี่เหรอไอตัวเท่ให้ฟ้ามาร้องเพลงน่ะฟ้าไม่รู้นะว่าฟ้าร้องเพลงเสียงเพี้ยนหรือเปล่าแต่ฟ้ามั่นใจว่าฟ้าน่ะร้องเสียงดี ฮัลโหลฮัลโหล ไม่มีแฮะโอ๊ย ลืมไปเราต้องไปอยู่ตรงนั้นนี่นะไปกดตรงนั้นก่อนเพราะว่าตรงนี้เขาเอามาโชว์ หอยปิ้งย่างหอยปิ้งย่างอยู่ไหนเฮ้ยนี่มันร้องเพลงเสียงอย่างเพี้ยนเลยอ่ะใช่ฉันก็ว่างั้นแหละ ลงไปจากเวที ใช่ ลงไปจากเวทีเดี๋ยวนี้ร้องเพลงอะไรของแกน่ะอ้าย ลงไป เอ๊ะทุกคนคะหยุดก่อนนะคะ ฟ้าน่ะทำดีที่สุดแล้วนะคะเพลงนี้ฟ้าก็อุตส่าห์ตั้งใจฝึกร้องมา4 ปีเลยนะคะ1 วันเลยนะคะ ลงไปเดี๋ยวนี้ กว่าฟ้าจะจำเนื้อหาเพลงได้มันยากนะคะทุกคน ทุกคนลงไป ลงไป ลงไปจากเวทีเดี๋ยวนี้ ใช่ลงไป ทำไมทุกคนต้อง เป็นแบบนี้กับฟ้าด้วยเนี่ย ฟ้าก็อุตส่าห์ตั้งใจฝึกร้องเพลงมาตั้งนาน แต่ดันเป็นแบบนี้ นี่มันไม่ใช่เลยนะ ฟ้าอุตส่าห์ตั้งใจร้องเพลง เอ๊ะ อะไรอะสามารถไปสมัครแอร์ได้อยู่ที่คฤหาสน์เหรอ โอเค เนื่องจากฟ้าได้โดนคนไล่ออกมา เราก็ต้องไปสมัครแอร์โอเค ฟ้าอยากเป็นแอร์ที่ไม่ใช่ร้องเพลงแล้ว ไปกันเลยว่าวแล้วก็ไป วันนี้ฟ้าก็ต้องได้เป็นแอร์ ฟ้าไม่เป็นนักร้องเพลงแล้ว ฟ้าจะเป็นแอร์ โอเค ไม่ใช่แอร์ที่ติดอยู่ในบ้านนะ มันเป็นแอร์ที่อยู่บนเครื่องบินแอร์โฮสเตสอะไรนั่นแหละ ฟ้าเรียกไม่ถูกหรอก เพราะว่าฟ้าอยากเป็น ไปบ้านหลังนี้เหรอ โอ้ คฤหาสน์ยังดีกว่า oh my god ดูรีบไปดีกว่า ฟ้ามาแล้ว ไหน ไหนที่สมัครงานอะจ้อยเฮ้ย รถฟ้าบุบหมดแล้วฟ้าก็ต้องหาเงินมาซ่อมรถฟ้า ฟ้าก็ต้องได้เป็นแอร์ โอเค อุ๊ยอาเหมียวฮะ น่ารักแฮะ เดี๋ยวเข้าไปในคฤหาสน์ดีกว่า เอ๊ะ แต่ว่าใหญ่มากเลย ฟ้าอยากมีบ้านหลังโตๆแบบนี้ มาแล้วค่ะ ฟ้าอยากเป็นแอร์ ได้เลย โอเค รับเข้าทำงานเลย อ้าว ไม่มีการทดสอบอะไรหรอคะเนี่ย ไม่มี ไม่มี มา เป็นแอร์อยู่บนเครื่องบินนะ ไม่ใช่แอร์ติดอยู่ในคฤหาสน์ค่ะ ได้เลย โอ๊ย ปล่อยมือฟ้าเดี๋ยวนี้นะ โอเค ปล่อยก็ได้ เดี๋ยวไปหาน้องเหมียวก่อนดีกว่า แต่ฟ้าจะได้เงินเดือนเท่าไหร่อ่ะ ฟ้าก็จะได้เงินเดือน บลาบลาบลาฮะ เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ ฟ้าได้เงินเดือน5 ล้าน ฮะ5 ล้านบาท ไม่5 ล้านกีบแฮ่ล้อเล่น เฮ้ย อะไรล่ะเนี่ย ถ้าได้ขนาดนั้นนะ ฟ้าไม่มาทำงานเป็นแอร์หรอก ไหนน่ะโว้ นี่เหรอแอร์ นี่มันไม่ใช่นี่นา นี่หลอกดาวฟ้าหรือเปล่าเนี่ย ไม่ไม่ไม่ เป็นแอร์ความหมายของฉันก็คือนั่งข้างๆ อ้าว โห ฟ้าไม่นึกมาก่อนเลยนะว่าวิวด้านนอกมันจะสวยขนาดนี้ไม่ใช่สิวิวด้านบนมันจะสวยขนาดนี้ นี่ดูสิโอ้ นี่วันนี้ฟ้าจะได้เป็นแอร์แล้วเหรอเนี่ยฟ้าจะได้เงินเดือนเท่าไหร่หรอคะ5 โอ้ย10 ล้าน 10 ล้านบาท10 ล้านกีบแฮ่ล้อเล่นเฮ้ย มีแต่ภูเขาทำไมวิวด้านบนมันสวยอย่างนี้ล่ะเนี่ย เสร็จแล้วเราต้องไปที่ไหนเด้งั้นเดี๋ยวจะพาไปลงจอดอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วถ้าทำงานแบบนี้กับฉันเป็นประจำเดี๋ยวฉันก็จะให้เงินเดือนเสร็จแล้วก็มีโบนัสให้ด้วยนะอ๋อ ฟ้าจะรวยแล้วฟ้าต้องได้เป็นแอร์นะ ในที่สุดฟ้าก็ได้เป็น งั้นเดี๋ยวลงจอดตรงนี้นะโอเคไหมจ๊ะโอเคค่ะว้าวฟ้าก็ต้องเอาเรื่องนี้ไปบอกพ่อกับแม่ให้ภูมิใจแล้วว่าฟ้าได้เป็นแอร์ตามที่ต้องการ นี่คือที่มาจากคำว่าฟ้าต้องได้เป็นแอร์ oh my god ประหลาดปัดแปดเร็วๆแล้วรีบลงจอดนี่แอร์เขาไม่เร่งแบบนี้หรอกนะคนขับสิทธิ์ก็ต้องมีสิทธิ์จอดลงไปเลยนะตรงนี้จอดยากนิดนึงโอเคตรงนี้ ว้าว Amazing มาลงมาโอ๊ยโอ๊ยอ้าวฟ้าไปอยู่ตรงนั้นอ๋อมาแล้วค่ะในที่สุดฟ้าก็ได้เป็นแอร์ ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะสนุกกันไหมเอ่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันนะไปก่อนค่ะเพื่อนๆบ๊ายบายไปก่อนจ้า